ตอนนี้กำลัง
แพทย์สนามดูแลด้วยนะครับผม
นะครับรออีกคู่หนึ่งนะครับกำลังเตะใกล้เบิดเวลาแล้วครับนะครับ
แพทย์สนามไม่รู้แต่แพทย์สยามมีแน่นอนครับ
สินชัยเปิดมาครับผมครับ
แล้วจิ้ม แล้วกรรมการเป่าหมดเวลา1-2 ทีมไอแอนซาวอาทิตย์1เก็บ3แต้มครับผมขึ้นนำกรุ๊ปพี
ไป
เป็นที่หนึ่งครับท่านดูทูมูเอาไม่ได้
เพื่อคน
จะเตะ 3 แมตช์อันนี้เขาเตะแมตช์แรกนะครับ
เข้ามาดูใหม่ เพื่อคนเข้ามาดูใหม่
แต่ real time นะครับก็คือที่หนึ่งของสายบี
ครับผม
เล็กการหมุนกลับขึ้นมาของเขาทีมนี้ ทีมต่อไปครับผมฮะ เจอแน่นอนครับผมฮะกับ
ทีมไหนครับ
หมอลำใจเกินร้อย พบกับเสียงสตูดิโอ XPUFC ลงบอลได้เลยครับ ใช่แล้ว
เข้ามาเรากดแชร์ได้แม่นะครับได้ชมพร้อมกันนะครับเป็นอีกรอบที่สองนะครับ
แล้วคู่ครับคู่ก็เติมน้ำมัน แม่น้องประตูให้ด้วยนะครับแม่
หลังจากจบรอบนี้เรากับบอลนกสิกับสำนักงานนะครับ
ทุกอย่างทุกอย่างใช่แล้วตอนนี้ราชันก็น่าจะตามมาเพราะแสงยังไม่ถึงสนามเลยนะ
วันนี้เต้าแฝดกลับมาน้องเพชรน้องพลอยแล้วก็แม่แตนนะครับ มาให้กำลังใจ ทีมงาน
ถึงชมพูนี่ชมพู
หมอลำใจเกินร้อยนะครับ กับงานกีฬา ศิลปิน
โอ้โหเนี่ยน้องชายผมมาแล้วครับนี่กล้องจับเลยครับนี่ครับนี่
ลีก 2025 ปีที่4 ครับจัดอยู่ที่สนามหญ้า
คือทีมแน่นอนนะ
บ้าบอลขอนแก่นนะครับ
ไฟสวยๆที่เราเห็นด้านหลังก็จะเป็นของไลออนแดนสยามเป็นสนามนะครับ
หมู่บ้านเอื้ออาทร บ้านน้องโจด นะครับ
แล้วก็เวทีเสียงเสียงนะครับ
สำหรับ แฟนคลับทีซีมาเบิงหนา ขอบสนามนะครับ
ขอบคุณเพียวดารานะครับผมขอบคุณจิรานันท์นะครับชาแนลขอบคุณพีดีซาว69ขอบคุณน้องอ้อยคุณภาพจากรัฐโทษครับผมนะครับ
ก็สามารถนะครับเข้าชมได้เลยนะครับ บนนปิดเสียงเบอร์หนึ่งนะครับปิดเสียงเบอร์หนึ่งได้แม่
ขอบคุณเพชร
ถูกต้องขอบคุณผู้ประตูนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว แกเคยคือเจ้าของภาคเด้อหรอกละ ครับ เลยครับ
ผมต้องไปกันเต้
เอา เขาจับฉลากกันนักสั้นไหมหญิง
เอา
ถ้าเบิ้ลสิดูแลดอกได้สินวดขายมันดอกโอเคบอก นวดขากลาง
หมอลำรถแห่ทั่วอีสานสวัสดีครับ
สลับกันไปนะครับเดี๋ยวราชันช่วยอยู่นะครับวันนี้เดี๋ยวราชันขอล่ำต้นกาวันนี้กับมาซอยนะครับ
ครับ
ไทยดีวิธีดังดีเตียงคอนเสิร์ตน้ำจิ้มคุณภาพสามารถ สั่งจองน้ำอ้อยได้เลยเอาคือวางฉันโฆษณาพูดก็ไปพูดเลย
ไปทำการเรื่องกันยัง
อ่ะมอบใหม่มอบใหม่มอบใหม่ให้น้องชายทั้งคู่ครับเรียนเชิญนะครับ
ครับผมครับ
กรรมการเรียกทั้งสองทีมแล้วในพี่ๆมุนนะไปเข้าแถวเลยนะครับเข้าแถว
สวัสดีแม่ศรีนวลครับ
เจอกันอีกหนึ่งรอบครับ
บนลงบาย ลงเร็วๆแฟนคลับกำลังเบิ่งอยู่นี่
วันนี้เป็นศึกชิงแชมเปี้ยนไฟเตอร์แปดระหว่างความใจเกินร้อย ประทับปีแท่งกับ เซียน แมนบอก
เอาบอกสวัสดีบ่าวนนท์ครับ
แมตช์แรกครับใจเกินร้อยตามอยู่
พี่เอบัวเลียงชุมแพ
3-2 รอบนี้ใจเกินร้อยจะเก็บ3แต้ม เซียน BUFC ครับ เซียนสตูดิโอ ป้ายนะครับ <laughs> จะต้องเก่ง กรรมการเป็นอาจารย์อามกับ อาจารย์เจ๋ง เราลงสนามเสียงปรบมือดังๆให้นักกีฬาทั้งสองทีมครับ สวัสดีครับตัวแทนจากพี่บอยพี่แอนครับเพชรพลอยมาด้วยวันนี้ หลานลูกหลาน ลงสนามคงขวัญคู่ต่อคู่
ไม่โดดเด่น ฝากถึงเครื่องเสียงมาลงกาวด่วนเลยนะครับ
รอบแรกแพ้ครับพี่น้อง
ช่วงนี้นักกีฬากำลังนะครับทักทาย
3-2นะครับ สูสีสูสีบอลนึกว่าสูสี
ระหว่าง
นะครับเดี๋ยวรอบนี้
เซียนสตูดิโอ BUFC ครับปวดเพียงกับใจเกินร้อย
ถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่มี3แต้มอยู่ในมือทั้งสองทีมนะครับ บอแมน
ยังครับ
ไม่รับผิดก่อนโอเค
แมตช์ที่2ครับพี่น้อง
เอ๊
จุบด้วย
คู่นี้สูสีนะครับ ระหว่าง ทีมนักกีฬานะครับทำไมถึงว่าสูสีแต่ละทีมเยอะเหมือนกันครับ
รอชมครับพี่น้อง
ไล่กันครับ
นะครับ รอบนี้จบแล้ววันนั้นสิกลับสำนักงานแล้วครับ
อย่าหลงทีมนะครับตาบอดสีคู่นี้แพ้ไม่ได้
คู่นี้เหมือน
ขอบคุณ